พันธ์ 2569 แล้วพี่น้องนะฮะ นี่ก็ขออนุญาตทักทายพี่น้องนะครับ สักครู่หนึ่งพี่น้องนะฮะเนาะ เพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็นพี่น้องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะพี่น้องนะครับ ในยามเช้ามื้อนี้นะพี่น้องนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมติดตามเปการเกษตรทุกช่องทางนะพี่น้องเด้อนะครับ มาหดหอมนะฮะ เป็นกระเทียมพี่น้องนะครับ แต่บางจุดดินบ่ค่อยปานใดพี่น้อง ดินไถพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยงามพี่น้องนะ เลยเป็นแบบเมืองๆ พี่น้องนะ แต่ดินได้ก็พอได้แน่อยู่พี่น้องนะ ดินบ่ได้ก็บ่งามเลยพี่น้อง มันค่าดินบ่ได้ ยังเป็นการลากสายยางเอาอยู่พี่น้องนะ ต่อไปก็คงจะใช้ระบบสปริงเกอร์ ระบบน้ำอื่นๆ นะพี่น้อง จะได้บ่ต้องเสียเวลาในการลากนะพี่น้อง จะได้เปิดได้โลดพี่น้อง ง่ายดี นี่กระเทียมนะพี่น้องนะ กระเทียม ขออนุญาตอรุณสวัสดิ์พี่น้องทุกคนทุกคนนะครับเด้อนะ พามาหดน้ำหอมแดงกระเทียมพี่น้อง ไลฟ์สดไปทักทายกันไป ขอบพระคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะครับเด้อนะฮะ พามารดน้ำครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีน้องๆ ดวงตานะครับเด้อ ขออนุญาตอรุณสวัสดิ์นะครับ พามารดน้ำหอมแดงกระเทียมพี่น้องนะ ตอนนี้เป็นกระเทียมอยู่พี่น้องเด้อ ให้น้ำเพิ่นแน่พี่น้องนะ ขอบคุณหลายๆ นะครับ เข้ามารับชม ครับ รดน้ำไปเรื่อยๆ พี่น้องนะครับเนาะ นะ ชีวิตเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะครับ ก็ต้องดูแล ดูแลสวนกันไปพี่น้องนะฮะ ยามว่างจากงานหลัก มาหดดูแลสวนหอมปลาแดงกระเทียมไปนู่นนี่นั่นพี่น้อง การเกษตรไปพี่น้อง ด้วยใจฮักด้วยใจมักนี่ล่ะพี่น้องนะฮะเนาะ นะ เฮ็ดหยังก็ต้องมีความฮักความมักเด้พี่น้อง ถึงจะเฮ็ดได้ คันบ่มีความฮักความมักแล้วก็จะยากๆ เด้พี่น้อง เพราะว่าร่างกายก็ต้องเอาจิตใจเดินกันพี่น้อง เอาจิตใจเป็นตัวนำพี่น้องนะ จิตใจที่มีความฮักความอิหยังที่ดีงามก็เดินไปได้พี่น้อง แต่ว่าคันจิตใจบ่ฮักบ่มักแล้วก็เป็นไปได้ยากพี่น้องนะฮะ นี่ล่ะพี่น้อง คือว่าเฮ็ดหยังก็ต้องเกิดจากความฉันทะก่อนเนาะพี่น้อง ฉันทะนี่คือความฮักในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดน่ะพี่น้องนะ ฮัก มีความฮัก มีความอันนี้พี่น้องนะ ฮักในสิ่งที่ตัวเองเฮ็ดนะพี่น้อง ฉันทะผมว่านะพี่น้อง หม่องใดที่มันดินบ่ดี เฮาก็ฮู้ล่ะพี่น้อง เฮาก็ต้อง คราวต่อไปเฮาต้องปรับปรุงให้ดินดีให้ดีพี่น้องนะ เห็นบ่พี่น้อง มันต้องเกิดปัญหาเด้พี่น้อง เพราะเปเสก็ต้องยอมรับตัวเองล่ะว่า ปีนี้มาปลูกหม่องใหม่พี่น้อง ปลูกหม่องนี้บ่เคยปลูกมาก่อนนะพี่น้อง ก็เลยมาประสบปัญหาจังซี่พี่น้องนะ แต่หม่องใดที่ดินดี ดินพอได้เพิ่นก็พอขึ้นมาอยู่พี่น้องนะ นั่นล่ะพี่น้อง ถึงบอกว่าการเฮ็ดหยังอะ การเฮ็ดการเกษตรจังซี่นะพี่น้อง เฮาต้องเบิ่งก่อนพี่น้องว่าหม่องหั้นคุณภาพดินเพิ่นดีแล้วบ่นะฮะ อย่างหอมแดงนี่เพิ่นมักดินแบบใดพี่น้องนะ หอมแดงนี่ก็สิจะมักดินแบบ เพราะว่าคันเป็นดินโพนผสมดินล้วน ผสมดินนั่นเนี่ยก็ดีเด้พี่น้องนะฮะ มันจะได้อุ้มน้ำพอประมาณพี่น้องนะ เพิ่นก็จะขึ้นงามดีพี่น้องนะ แต่คันเป็นดินทรายล้วนๆแล้วก็จะบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าดินบ่ได้อุ้มน้ำนะฮะ ต้องเพิ่นมักดินโพนดินหยังแน่นะพี่น้อง ดินโพนดินเหนียวนะพี่น้อง ที่คุณภาพดินที่ดีพี่น้อง การเฮ็ดร่องเฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้ดีพี่น้อง อย่าไปให้มันเป็นหลุมเป็นหยังหลายพี่น้องนี่ ยังถือว่ายังเป็นหลุมอยู่พี่น้องนี่ เป็นหลุมเป็นหยังแอ่งอยู่พี่น้องนี่ ถือว่ายังต้องปรับปรุงใหม่พี่น้อง นะฮะ ต้องปรับปรุงกันในรอบต่อๆไปนะพี่น้อง ค่อยเฮ็ดค่อยทำกันไปพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆนะครับเนาะ ห้าดวงตาแหละพี่น้อง เข้ามารับชมเปเสรหดน้ำ เนี่ย หดน้ำสวนอยู่พี่น้อง ก็ทักทายกันยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทักทายยามเช้า จั่งใดก็อย่าลืมติดตามเปเกษตรทุกช่องทางนะพี่น้องเด้อนะฮะ ช่องทางออนไลน์เลยพี่น้อง เปการเกษตรพิมพ์เข้าไปพี่น้องนะ หรือว่า PA ก็ได้พี่น้อง เปมาพี่น้อง นะ เปการเกษตรนะพี่น้องนะ ภาษาไทยก็จะเห็นอยู่แล้วพี่น้อง ทุกช่องทางนะพี่น้อง ทั้งเฟซบุ๊ก ยูทูบ ติ๊กต็อกก็ว่าไปพี่น้องนะ เห็นอยู่ดอก ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ ที่เอารับชม ลากสายยางกันพี่น้อง แต่ว่าระบบลากนี่ผมว่าก็จะบ่นี่พี่น้อง คันมีระบบอื่นให้ก็ดีนะ <laughs> หัวจะด่วนพี่น้อง เอาเป็นระบบสปริงเกอร์พี่น้อง โอ้ ว่าน่าจะโอเคอยู่นะพี่น้อง สงสัยน้ำหลุดพี่น้อง น้ำหลุด <laughs> ลากไปน้ำมาหลุดพี่น้อง อ้าว สวัสดีครับ ไปไสน้อ ไปไสน้อ <laughs> นั่นพี่น้อง อ้ายสมใหญ่เราไปสวนพี่น้อง ครับ สงสัยลากไปลากมาหลุด สายยางหลุด หม่องเชื่อมต่อแท้พี่น้อง แต่เป็นเสร็จก็มีนี่อยู่พี่น้อง นี่ มีอยู่ หลุดเลยพี่น้อง นะก็อยู่กับธรรมชาติจั่งซี้พี่น้องนะ อยู่กับความธรรมชาติอยู่กับจั่งซี้นะพี่น้องอยู่กับลมสายลมแสงแดดนะพี่น้อง นะหลุดอีหลีพี่น้อง อ๋อเพิ่นพับพี่น้อง เพิ่นพับตัวพี่น้อง โอ้หม้องนี้เราลากมาแล้วเพิ่นมาพับกันพี่น้อง ลากไปแล้ว <laughs> มันโดนกระเทียมบ่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ต้องเบิ่งดีๆพี่น้องแต่เวลานั้นเราต้องเบิ่งดีๆนะกระเทียมจะเสียหายนะ นึกว่าเพิ่นหลุดหยังจะได้สายพับพี่น้องนี่ล่ะพี่น้องระบบนี่มันก็จะเป็นจั่งซี้พี่น้องคันเราเฮ็ดงานคนเดียวแล้วสิบ่ค่อย แต่คันมีระบบสปริงเกอร์นี่จะดีพี่น้องสปริงเกอร์เราก็เปิดเลยพี่น้องแล้วเราก็มา เราสิได้ดูแลสวนเราได้พร้อมพี่น้อง นี่จั่งซี้ระบบนี้ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องมันจะทำให้เรา เสียเวลาอยู่เดะพี่น้องแต่ว่าสปริงเกอร์ก็จะลงทุนแหน่แต่ว่ามันก็ระยะยาวอยู่เดะพี่น้อง ใส่สปริงเกอร์ได้พี่น้อง นี่ถ้าเรามีทุนแหน่เราก็ ใส่สปริงเกอร์เปิด เราสามารถเฮ็ดงานได้คล่องตัวขึ้นนะพี่น้อง ต่อไปก็คงจะเป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้องคงสิเป็นระบบสปริงเกอร์ระบบน้ำที่มันดีกว่านี้ล่ะพี่น้องนะคิดว่าพี่น้องเพราะว่าเราเฮ็ดงานคนเดียวพี่น้องก็ต้อง เวลาก็มีจำกัดพี่น้องต้องปรับปรุงพัฒนาไปนะพี่น้องเด้อ ปรับปรุงพัฒนากันไป เห็นหญ้าเราลกออกเนี่ยพี่น้อง ลกหญ้าออกเนี่ยนี่ ลกหญ้าลกหญ้าไว้นิดนึง ครับลกหญ้านิดนึง หญ้าขึ้นได้พี่น้องนี่ หญ้านี่ สนใจกระเทียมจั่งใดก็ แจ้งได้เด้อพี่น้องเด้อท่านใดที่สนใจอยากได้กินกระเทียมแบบปลอดภัยปลอดสารทาง Pe การเกษตรก็แจ้งได้พี่น้องนะเปเกษตรก็สิส่งให้พี่น้องเรา ทุกผู้ทุกคนนั่นแหละนะครับนะ จั่งใด มันมีผลผลิตจั่งใดก็ได้ เป็นการฮักแพงแบ่งปันกันพี่น้องบ่ได้มีหยังดอกหลายๆดอกพี่น้อง บ่ได้หวังผลกำไรจนหยังมากมายพี่น้องนะครับ แต่ว่าให้พี่น้องเราเฮ็ดธรรมดา นี่ ครับ ขอบคุณนะครับสองสามดวงตายังอยู่นำกันอยู่ <laughs> ว่าหันสายภาพพี่น้องสายภาพนี่ นั่นแหละพี่น้องเด้อ เดี๋ยวลองเปิดดูว่าจะมาบ่พี่น้องหรือว่าสายหลุดสายทางบนแล้วบ่พี่น้องทางบนแล้วบ่เดี๋ยวเปิดมันก่อน เดี๋ยวลากไปนิดนึงนะพี่น้องลากไปนิดนึง อึ๊บเอาแล้วพี่น้อง หม้องนี้ก่อนหดตรงนี้บัดนี้ อันนี้กระเทียมพี่น้องนะแห้งแล้วพี่น้องนี่ดินแห้งเลยล่ะพี่น้อง <coughs> อ้าว ยังมาอยู่เนาะ แต่ว่าสายบ่หลุดพี่น้อง ยังมาอยู่ เดี๋ยวหด อ่ะ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ นะครับเด้อ ที่รับชม เป การเกษตรพี่น้อง พามาหดน้ำหดสวนพี่น้อง ทักทายยามเช้ากันพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะครับที่รับชมเป การเกษตรนะครับ สนใจ ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องนะ <laughs> กดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ ช่วยติดตามทุกช่องทางพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ ที่รับชมพี่น้องเด้อ มีความสุขหลาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่น้อง เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยครับพี่น้องนะครับ นะครับ คลิปหน้าไลฟ์หน้า พ้อกันใหม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ